ว่าคุณแม่คนจำเกือบแล้วโดนคุณตำรวจฟัน นอนฟังอย่างนี้เลยเหรอ ประมาณนั้นนะคุณตำรวจ นั่นแหละก็เลยกลัวเสียงรถตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมจับตาดูคุณอยู่นะครับ
โรเบิร์ตกำลังไปนะครับ
อ๋อจับตาดูอีกแล้ว
สโน 12
จับตาดูทั้งวันเลยนะ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
วันนี้เราจะเอาฮอมาซ่อมกันนะฮะฮอเริ่มมีอาการพังนะฮะ หมุนหมุนหมุนซ้ายหมุนซ้าย โอเค โอเค ลงลงลงได้แล้วเนี่ยถ้า
ทำเป็นสีฟ้าได้
ต้องเข้าทางนี้ฮะ
อ๋อโอเคครับ
ใบพัดเราน่าจะหายแน่เลยอ่ะ เดี๋ยวโบกให้เดี๋ยวโบกให้ เฮ้ยเรียบร้อยช่างแตกช่างแตก เกาะใบพัด ยืมรถหน่อยครับ
กฎหมายเกี่ยวกับไอ้พรบคุ้มครองสัตว์อันนี้
ขอยืมรถหน่อยพาช่างไปโรงพยาบาล
โอเคแล้วเนาะ
ทำใจดีๆไว้นะช่างถึงโรงพยาบาลแล้ว คุณหมอ คุณหมอช่างโดนมีดบาด คุณหมอ ช่างโดนมีดบาดแล้วคิดยังไงขึ้นไปเกาะใบมีดอย่างนั้นนะ
มันติดเสื้อผม
มันติดเสื้อไม่น่าล่ะ
ก็นอน5 วัน
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับคุณหมอนอน5
โอ้
วัน แจ้งคุณแอดการ์ดครับช่างมมนอน5 วันนะครับ
ทราบครับ
เขาแจ้งว่าเสื้อเขาติดใบมีดยักษ์นะครับ
อ๋อ โอเคครับ
เวลานะเราสลบนะต้องมานอนโรงพยาบาลแล้วก็อาการจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะต้องนอนคำว่า5ความหมาย5วันก็คือ500วินาทีนะครับ
อุ้ย
โหคนเต็มเลย เอ้าระเบิดไปเรียบร้อย ซ่อมไม่ได้แน่เลยอ่ะ ซ่อมได้ไหม ช่างมอมอครับ
โอ้ต้องพึ่งช่างใหญ่แล้วล่ะต้องซ่อมแล้วล่ะ
เรียบ อ๋อทำไงกันครับอันนี้มันทำไม่ได้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวช่างใหญ่รับผิดชอบครับ สบายครับ
คันนี้เท่าไหร่
เอาไปเก็บนู่นเลยดีกว่า
สวย ก็ใช่
ลานจอด ลานจอดรถ โอเค สภาพไม่เรียกว่ารถแล้วล่ะ ดิฟมากเลยล้อ มันเก็บไม่ได้
เล เลเลมาดูอะไรดิ
อะไรอ่ะ
เห็นไหมใต้ท้องมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย มัน มาไงวะเนี่ย
ช่างวางไว้อ่ะ
ช่างลืมเอาเก็บเหรอ
อืม ช่างลืมเก็บอ่ะพอมันเลยระเบิด
อันนี้มันที่ยก ยกรถ
เออ
วันนี้ก็เราจะทำการแกล้งคนแต่งเสื้อผ้านะ แต่งตัว ในร้านนะ มันมีอยู่คนหนึ่งกำลังแต่งตัวอยู่ แล้วก็เราวางแผน แอดการ์ดเขาวางแผนเอารถขวางประตูไว้ไม่ให้ประชาชนออก ดูซิว่าเขาจะออกประตูนี้ได้หรือไม่นะ ไปติดตามกันดูเลย นะครับ ผมหาที่ไอ้นี่ก่อน นี่เห็นรถไหมฮะ เราเปิดมือถือ ตรงนี้มันบัง เอามุมนี้ดีกว่า มุมนี้ดีกว่า ตรงนี้เห็นชัดเลย ตรงนี้เห็นชัดเลย หยิบมือถือ โป๊ะ <laughs> นี่ยังแต่งตัวอยู่ดิว่าจะออกประตูได้หรือเปล่า อ้าวข้างในเป็นผู้หญิงด้วย โอ้น่าจะแต่งนานอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ 3 วันผ่าน
โอเครู้เรื่อง
ใช่นะสุดยอด
ก็ยังไม่เสร็จ
ตัวไม่เป็น <laughs> ออกไม่ได้ เอาไปทำอะไรข้างในครับ ร้านมันปิดแล้วหรือเปล่า
ของออกไปหน้าร้านค่ะ
เดี๋ยวผมปล่อยมือนะครับ
ค่ะ
ช่วยโชว์บัตร ID card ให้ผมด้วยครับ ปล่อยมือเรียบร้อยแล้วครับ
กรีดกระเป๋าจ้า
โอเคครับผม อ่านว่าอะไรครับ
สีมอย
โอเคครับ
เจอรถคันหนึ่งอะครับ
นามสกุลครับ
สบายแฮ
โอเคครับ
เลยครับ
สักครู่นะครับ
ในจุดเช็คได้เลย
ถ้าเจอมันจะเป็นสิ่งอะไรเหรอ
เป็นกระเป๋าตังค์กับมีดกรีดกระเป๋าครับ
ขออนุญาตยึดรถนะครับ เพราะว่าในรถไม่มีอะไรผิดกฎหมาย ก็ไม่ได้ยึดของอะไรในรถ โอเค เชิญทางนี้ครับ
คนร้ายมีสิ่งผิดกฎหมายในตัวครับ คือกัญชาหนึ่งใบ
หนึ่งใบไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเหรอ
เดี๋ยวมาห้องนี้ก่อนครับ มาห้องนี้ครับ มาห้องนี้
ใบก็ไม่ผิด ใบที่สามมาผิด
โอเค งั้นปรับนะครับ
มาห้องนี้ อย่าพึ่งครับ อย่าพึ่ง เดี๋ยวสอบปากคำก่อนว่าเขาหลบหนีอะไรให้เขาให้การตรงกันเราถึงจะปล่อย เชิญทางนี้ครับ อ๋อ โอเค อ่ะ โอเคครับ ขออนุญาตสอบถามนะ ไปไหนกันมาครับ
อ๋อ ไปร้านสะดวกซื้อมาค่ะ
ไปทำอะไรที่ร้านสะดวกซื้อครับ
ใบกัญชาไว้ที่เขาครอบครองไว้แล้วนะครับ
พอดีว่าน้ำยาล้างห้องน้ำที่บ้านมันหมดก็เลยว่าจะไปซื้อสักหน่อยนะคะ
อ๋อ ขออนุญาตตรวจค้นตัวนะครับ
ค่ะ
อ๋อ ก็เลยได้ขวดน้ำยามาขวดหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเจ๊เสี่ยวเขาไม่เกี่ยวนะคะ พอดีว่าหนูขอให้คุณแม่เขาไปส่งซื้อโทรศัพท์นะคะ เขาก็เลยมาส่งนะเขาไม่ได้ดูเรื่องอะไรค่ะ
เจ๊เสี่ยวให้การว่าไงบ้างครับ
ยังไม่เสร็จครับ
แล้วคุณแม่ไม่เกี่ยวเหรอครับกับเหตุการณ์นี้
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยว
ทำไมเราไม่จ่ายตังค์ร้านค้าครับทำไมเราหยิบออกมาเลยอะ
พอดีว่าเห็นตำรวจมาก็ตกใจค่ะนึกว่ามีอะไรกันก็เลยรีบออกจากตรงนั้นก่อนเผื่อมีขโมยอะไรนะคะ แต่เลยลืมจ่ายตังค์นะคะ
อ๋อ มันแจ้งว่ามันมีคนขโมยน่ะ เจ้าของร้านก็โทรมาบอก ตำรวจก็เลยรีบไปที่เกิดเหตุ แล้วอันนี้ไปเช็ดที่บ้านไหนครับ
อะไรนะคะ
เอาไอ้น้ำยาเช็ดกระจกเนี่ยไปไว้ที่ไหน ไปเช็ดที่ไหนครับ
อ๋อเพิ่งมาเอาเนี่ยค่ะยังไม่รู้ว่าจะเอาไปเช็ดที่ไหน
อ๋อ เดี๋ยวขอยึดไว้ก่อนนะครับของกลาง
ได้ค่ะ
แล้วรถนี่เป็นเจ้าของคือคุณแม่ค่ะเป็นเจ้าของรถใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวไป คุยกับคุณแม่แป๊บหนึ่งนะ
เขาเจอไหมครับ
สวัสดีครับคุณแม่
ที่คนอยู่อะ เห็น
อื
ผม
ไปก่อนเลย
ม
จับตาดูคุณอยู่นะครับ
เดี๋ยวรถ
เออคุณลูกเร
เออผมจะบอกว่าไปทำอะไรที่ร้านสะดวกซื้อล่ะครับ
เจอไหมที่แซนดี้ชอฮัลโหล
อืมคือคุณลูก
อยู่ปะครับ
คุณแม่จะบอกว่าเห็นคุณลูกสีมอยไหมลูกของแม่เอง
อีคิวกำลังไปรับอีคิว
อ๋อเห็นแล้วครับ
อืมเขาเพิ่งบินเข้ามาแม่ก็เลยพาเขาไปซื้อโทรศัพท์
อ่าฮะแล้วยังไงต่อครับ
อ่า แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าแล้วทำไมเขาถึงไปหยิบเป็ดโปมาก็ไม่รู้แม่ก็ไม่เข้าใจน่ะ
ตำรวจที่แซนดี้ชออยู่ไหมครับต้องการจะอยู่ในวอล
เขาบอกว่าเขาวานให้คุณแม่ไปซื้อคุณแม่ให้การไม่ตรงกับลูกสาวเลยอะ
อะไรนะ
ทำไมคุณแม่ให้การไม่ตรงกับลูกสาวล่ะครับ
ไม่ตรงยังไงคะ
ลูกสาวบอกว่าเขาให้แม่บอกว่าให้แม่ขับรถไปพาเขาไปซื้อเป็ดโปหน่อยเขาจะเอาไปเช็ดกระจกน่ะ
อ่า สองคันที่ไปแซนดี้ชอนี่ใครมั่งครับ
ซื้อโทรศัพท์คุณตำรวจไม่ใช่
เรียบร้อย
คุณตำรวจอย่ามาปั่นสิคุณตำรวจ
งั้นผมฝากขับ
ไม่ลูกสาวให้การมางั้น
ไปซื้อโทรศัพท์
ฝากดูแถวแซน
จริง
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่พาไปซื้อโทรศัพท์
ดี้ชอเล่นก่อนเดี๋ยวผมดูในเมืองให้
ๆอยากซื้อน้ำยาเช็ดกระจกน่ะ
ได้ครับ
อืมลูกสาวจะไม่ให้การอย่างนั้น
อ่ะงั้นฟังจากเสียงลูกสาวเองเลยแล้วกันนะโอเคไหมรอนี่นะ
อ่า โอเค ได้
เอาตามที่คุณเล่าให้ผมฟังนะ
นี่ครับทางนี้ครับ เชิญครับเชิญ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเชิญนั่งฝั่งนู้นเลยครับอนุญาตให้นั่ง
อ่า
อ่าเดี๋ยว
ลูกของแม่ลูกที่รักของแม่
เดี๋ยวอนุญาตอ่ะสักครู่นะครับอนุญาตให้เล่าเหตุการณ์ครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นอะคุณ
ค่ะ
ครับ
พอดีว่าเป็ดโทรที่บ้านมันหมดอะค่ะก็เลยแบบว่าจะไปซื้อซะหน่อยแต่ว่าขอวานคุณแม่เสี่ยวอะค่ะเขาขับรถไปส่งหน่อยเพราะว่าตอนนั้น ไปซื้อโทรศัพท์พอดีอย่างนี้ก็เลยบอกว่าแม่ไปซื้อส่งซื้อโทรศัพท์หน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า
อืม เป็ดโปที่บ้านหมดพอดีใช่ไหม
คุณแม่เขาไม่รู้น่ะ คุณแม่เขาไม่ใช่ค่ะคุณแม่เขาไม่รู้ว่าจะไปเอา
อ๋อเป็ดหมดเหรอลูก
เป็ดโปนะคุณแม่เขาไม่ได้เกี่ยวอะค่ะ
อืมคุณแม่ไม่รู้
ใช่เพราะที่ความจริงที่เดินไปหลังร้านก็ตกใจเสียงหวอนี่แหละค่ะก็เลยรีบวิ่งออกมาก็เลยลืมจ่ายตังค์พี่ที่ร้านสะดวกซื้ออะค่ะ
โอเค อืมแต่คุณแม่เป็นคนขับเนาะ
ใช
แต่คุณแม่ไม่รู้เรื่
แล้วคุณแม่
่
องค่ะ
คุณแม่คุณแม่แล้วคุณแม่หนีทำไมนะ
อ๋อคือพอดีคุณแม่น่ะเป็นโรคจิตวิปริตคือแบบกลัวแบบกลัวคนมาฆ่าคือคุณแม่เนี่ยสมัยก่อนน่ะคือแบบต้องย้อนความไปเมื่อประมาณไม่กี่วันที่แล้วอ่ะคือคุณแม่อะเหมือนว่าคนคุณแม่ความจำเสื่อมแล้วโดนคุณตำรวจพาขึ้นเขาอะไร
เขตในเมืองครับ กรีดกระเป๋านะ
<laughs> นอนฟังอย่างนี้เลยเหรอ อ่าประมาณนั้นนะคุณตำรวจ
อ่าต่อครับต่อ
นั่นแหละก็เลยกลัวเสียงรถตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับผมจับตาดูคุณอยู่นะครับ
โรเบิร์ตกำลังไปนะครับ
อ๋อจับตาดูอีกแล้ว
สโนตึก2
จับตาดูทั้งวันเลยนะ
โอ้ยเฉียบครับท่านี้เฉียบ
เออท่านี้เฉียบมาก
ไปนะครับ
นี่คือถ้าสอบสวนใหม่ใช่ไหมคะ
อ่าครับก็สรุปแล้วคุณแม่ให้การก็ถูกส่วนหนึ่ง
อ่า
บางส่วนก็อาจจะไม่รู้ความจริงจากคุณลูกถูกต้องไหมครับ แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ย
ใช่ค่ะอ่า
เหตุการณ์เนี้ยคุณแม่เป็นคนขับหลบหนี ก็ถือว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดนะครับ
อืม อ๋อ
เอ้าไม่ค่ะ นี่คุณแม่เขาขับรถหนีนี่คือเขาตกใจคือเขาเป็นโรค panic กลัวเสียงหวอนะคะ
โอ้
อ๋อเป็นโรคกลัวเสียว
โอ้ยโรค panic ใช่ไหมลูกโรค panic
เสียง
ใช่ค่ะ
ใช่เลยลูก
เดี๋ยวให้ดูใบรับรองแพทย์ได้เลยนะคะพอดีว่าคุณแม่เขาแบบ
แม่จำไม่
จิตวิปริตนิดหน่อยไม่ใช่ค่ะวิตกจริตอะไรอย่างงี้นิดหน่อยค่ะ
อ๋อจิตวิปริต
อืมแป๊บหนึ่งนะ
อืม
รู้สึกคุ้นๆจังเลยเมื่อวานก็เป็นมะเร็ง ลูกสาวก็ แล้วอันนี้คนนี้เป็นอะไรปะเนี่ยคุณแม่คนนี้ปกติดีไหมนะ
อ๋อ คนนี้คือลูกคนโตค่ะเมื่อวานคือลูกคนกลาง
อันนี้ปกติดีใช่ไหม
อ่าคนนี้ปกติดีค่ะคนนี้ปกติมากๆคนนี้
อ๋อ อันนี้ครบ32เนาะ
ใช่ครบ32เลยค่ะเพิ่งอ๋อนี่เขาเพิ่งกลับมาจากอะไรนะลูกปาการิกาสารปะลูก
โอเค
แอฟริกา
โอ้แอฟแล้วทำไมตัวไม่ดำอะแอฟริกา
ไม่ใช่ไม่ใช่แอฟริกาคุณตำรวจ
ไม่ใช่
อ๋อ
อัฟกานิสถาน
การนิสถาน
อ๋อ
เออนั่นแหละ
อ๋อ เนี่ยโอเคงั้นก็ถือว่าได้อยู่นะ ฟังจากฟังแล้วก็โอเคอะ จะให้ไม่ให้คุณแม่มีความผิดเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณตำรวจไปอยู่กับลูกสาวได้
หลบหนีขนาดนี้ อืมได้นะ
ไม่เป็นไร
อันนี้รับข้อกล่าวหาเอ้ยรับคดีเองนะเอ้ยรับ
คือคุณตำรวจต้องเข้าใจด้วยคือคุณแม่ฉันเป็นโรคเท้าช้างนะเท้าข้างขวามันก็เลยใหญ่กว่าเท้ามันก็เลยเหยียบคันเร่งไวอะไรแบบนี้
ผิดเองนะ โอ้โห หลายโลกเหลือเกินผมว่าอีกไม่นานคงเข้าโรงแน่เลยวะ
ตำรวจขออนุญาตไปโรงพยาบาลครับ
โอ้โทษครับโทษครับ โอเคถ้างั้นก็ตามนี้นะครับลักทรัพย์
ยินดีค่ะ
แล้วก็ หลบหนีนะครับ
เท่าไหร่คะคุณตำรวจ
เดี๋ยวคำนวณเงินนะฮะ
โอ้โห
เอาถูกหรือเอาแพงดีนะ
เอาถูกสิคะคุณตำรวจเตรียมมา3
เต่าช่วงนี้
รอบแล้วนะ
โควิดลูกมีข้าวเครื่องว่ามีอะไรกินไหม
อ๋อยังไม่มีเมียเลยครับ
อ๋ออ๋อเหรอกำลังหาใช่ไหม
ใช่ครับ
เสนอตัวได้นะคะ
นั่น
โอ้ยเออ
เอ่อ
ชื่อเต่านะครับ <laughs> เอ้ย
ต้องไปซื้อรถอัปเกรดอะไรไหมช่วงนี้ต้องใช้เงินเยอะไหม
อ่าครับผมเอาที่ คุณเลเลยครับ
คืออย่างนี้
อ๋อ
ลูกลูกฟังแม่กระซิบลูกฟังแม่กระซิบนะลูก
โอเค
คืออย่างนี้ตำรวจอะมันใส่ค่าปรับอะตำรวจมันได้ตังค์ลูก ได้ยินแม่กระซิบปะลูก
ไม่ถ้าเกิดเรา
จะกระซิบทำไม
เคสที่แจ้งกระเป๋าตังค์ถูกกรีดนี่ตอนนี้
ปรับเยอะเราก็จะได้เงินเยอะเลยนะเราจะไปอัปเกรดเครื่องยนต์ได้เลยนะ
เป็นไงบ้างฮะไม่เจอเนาะ
โอเคอัปเกรดเครื่องยนต์
อืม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 ได้นะได้นะ
โอเคนะ
ไม่ทราบ
จริงๆแล้ว
งั้น
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่หนูมีเงิน
งั้นปรับ หรือว่าเอ๊ะแต่ว่า
ใช่เหรอหนูมีได้ไง
จะสักเท่าไหร่ก็
เขาให้การประโยชน์มันก็ต้องลดครึ่งหนึ่งอะ
ใช่ลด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 ครับลด
ถ้าเกิน 2,000ก็ดีนะคะ
อ่ะโอเคงั้นสุดลดนะ
แต่นี่
ครับผม
จ้ะ
อ่าได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวเช็คราคาแป๊บนะ
โอเค
ค่ะ
ตำรวจคะ
ครับ
อย่าปรับเยอะเลยนะคะพอดีว่าแม่หนูมันต้องใช้เงินนะคะ
อืมใช้เงินไปทำอะไรครับทำสวย
รักษาโรคนี่แหละค่ะเป็นวัณโรคเลย
อ๋ออ๋อวันละโลกเลย
เอาอีกแล้ว วันละโลก
ใช่ค่ะ
วันละโลกจริงๆ
เมื่อวานโลกอะไรครับ เมื่อวานโลก
เออเลย
อะไรครับ
มะเร็งจ้ะ
วันนี้ล่ะ
วันละโลก
อ่าแล้วพรุ่งนี้ล่ะ
โอ้ยพวกนี้ยังไม่มีจ้ะ
อ๋อเรายังไม่มี
ยังไม่มียังไม่มี
เออเฉียบครับ
ครับ
อ่ะโอเคสรุปแล้วทั้งหมด150,000ครับ
อ่า
โอ้ดาว
<laughs> รอเล่นรอเล่น
ไม่คุณตำรวจ
งั้นอัพเครื่องได้หลายชาติเลยนะหลายเครื่องครับผมก็มีลักทรัพย์นะครับ500ดอลนะครับแล้วก็หลบหนีเจ้าหน้าที่1,000นะครับให้การเป็นประโยชน์ลดครึ่งหนึ่งจำคุกจำนวน15นาทีนะครับ
ถ้างั้นคุณตำรวจเจ๊ไม่ได้ขโมยแล้วลูกเจ๊ต้องโดนแต่เจ๊โดนหลบหนีถูกไหม
ใช่
อ๋อ
ก็งั้นก็ลูกเจ๊จะโดนสมรู้ร่วมคิดในการหลบหนีด้วยเจ๊ก็จะโดนข้อหาสมคิดเอ้ย
เอาก็ถ้างั้นก็ปรับเท่ากันก็เลยก็ได้นะครับ
<laughs> ถ้างั้นทั้งหมดเบ็ดเสร็จครับ700ดอลผมลดให้แล้ว
อ๋อ
โอเคไหมครับแล้วก็
คนรักนะครับคนรัก
350 ไม่ได้หรอ
ส่วนจำคุกเป็น10นาทีนะครับสองคน ลดให้แล้วหรือว่าจะจำคุกเยอะขึ้นแล้วราคาลดลงสนใจแบบไหนครับโปรโมชั่นที่หนึ่งหรือสอง
ยินดี จำคุกเยอะขึ้นราคาลดลงไหมครับ
ลด50ดอลบังครับ
โอ้แม่ไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ใช่ไหมลูก
งั้นเป็น710นาทีนะครับตามนี้ ขอบคุณนะครับที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีงานทำ
อืม ไม่ต้องมาขอบคุณหรอก
ขออนุญาตใส่บิลเทียบปรับนะครับผม
ฮะคดีเจ๊เสี่ยวเพิ่งจบเหรอ
ใช่ใช่
สวยงามเขาเล่นลิ้นกันใช่ไหม
ใช่ใช่ เขาให้การไม่ตรงกัน
ดูนั่นแหละ ให้การไว้ตรงกัน